สำหรับคนคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีชิ้นนี้ค่ะ จะเป็นเขากวางสีส้มๆนั่นเองนะคะไล่สีสวยมากๆเลย ชิ้นนี้นะคะแจกด้วยกันทั้งหมดเนี่ย แปดพัน ชิ้นด้วยกันค่ะ เยอะมากๆเลยนะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีคนรับไปเลยสักคนหนึ่งนะคะโดยสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะเป็น map นี้ค่ะ มีชื่อว่า Anime Energy Clash Simulator นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยทางด้านซ้ายมือนะคะ เขาจะมีเป็นปุ่ม ยู จี ซี นั่นเอง พอเรากดเข้ามานะคะ เขาจะมี quest สามอย่างให้เราทำกันค่ะ อันแรกนะคะคือการเอาชนะโนรูโตะนะคะในโลกที่สองเนี่ยให้ชนะหนึ่งครั้งค่ะ อันที่สองนะคะจะเป็นการออนไลน์นะคะ ยืนใน map เนี่ยเล่นเกมใน map นะคะ หรือว่าจะยืนเฉยๆก็ได้ค่ะ เป็นเวลา แปดร้อย นาทีนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะอันสุดท้ายเนี่ยเป็นการ login เข้าเกมเท่านั้นค่ะ ให้ login นะคะเป็นเวลา สาม วันค่ะ ก็คือวันนี้นะคะเราเข้ามาเล่นแล้วเนี่ยพรุ่งนี้นะคะเราก็ค่อยเข้ามาเล่นใหม่นะจนมันครบเต็มสามทับสามขีดนั่นเองนะคะหากว่าทำ quest สามอย่างเหล่านี้สำเร็จนะคะเราเป็น แปดพัน คนแรกเนี่ยที่ทำสำเร็จนะคะ ก็สามารถมากดปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะคำว่า receive ตรงนี้นะคะ เพื่อรับของฟรีกันไปได้ในทันทีนะ โอเคทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ยังไงเนี่ยไว้เจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ